มาชมป่านะครับ วันนี้มาชมป่านะครับ เข้าป่ากัน ป่าหาตัด ไม้ไผ่นะครับ ไผ่นะครับเนาะ
เอาละบัดนี้ ไผว่าหม่อมสายยนเป็นคนนักโทษไผว่าเป็นคนโหดศาลออกหมายหา
มีป่าของ
มีคดีอาญาติดตัวหลายอย่างตามโรงพักต่างๆศาลออกหมายจับ
เมฆบลนะครับ
ขอดูต้นฉบับ
แล้วก็ของพอผู้จังใดนะครับเนาะ
หมายไผได้รับจังว่าขอโทษครับผมขอฟ้องศาล
มาที่ตัวนี้
พ่วมแต่หาพยานโทษหมิ่นประมาทปาดที่โทษนอปาดผมหม่อมสายยนมีบัตรประชาชนรับรองสุยางกิจการต่างๆสายยนมีจริง
ไผ่นะครับ มาทำ อ้อมสวนนะครับ
ขอโทษน้ำชายยิ่งเอื่อยเอาชาวญาติสิฟ้องหมิ่นประมาทซอยเป็นพยาน
ล้อมสวนให้นักเรียนนะจ๊ะ
กล่าวหาผมมานาน